สวัสดีครับ ผม TeTae Rock You ครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาสอนท่อน intro เพลงลูกหินของวงคาราบาวครับสำหรับท่อน intro นะครับ เทคนิคที่ใช้ก็คือการเกากีตาร์ครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นกันครับอ่าสำหรับเพลงลูกหินนะครับ ท่อนแรกครับ อ่ามันจะค่อนข้างเร็วนิดนึงนะครับ เดี๋ยวไปกันช้าๆนะครับ ตอนแรกเนี่ยให้เราดีดสายเปล่าสายหกพร้อมกับสายเปล่าสายหนึ่งคู่กันครับ จะเป็นโน้ตตัว E นะครับ สายเปิด อ่านะครับ แล้วก็ดีดสายเปล่าสายสองกับสายหนึ่ง อ่าเสร็จปุ๊บนะครับ สายหนึ่งช่องสาม สายหนึ่งช่องสองพร้อมกับดีดสายเปล่าสายห้า อ่าแล้วก็สายหนึ่งช่องห้า อ่าช้าๆครับ อ่าแบบเร็วนิดนึง อ่าเหมือนมันจะติดสวิงหน่อยนะครับ ต่อมานะครับเป็นคู่สาย เรานำนิ้วไปกดที่สายห้าช่องสามแล้วก็สายหนึ่งช่องสามดีดคู่กันครับ ถอยกลับมาช่องหนึ่งสายห้าช่องสองสายหนึ่งช่องสองดีดคู่กันครับ แล้วก็ปล่อยนิ้วครับดีดสายเปล่าสายหกกับสายหนึ่งคู่กันครับ เกาสายสองสายเปล่าทีหนึ่ง โอเค รวมกันทั้งหมดครับ อ่าแบบเร็วครับ เราจะเล่นวนตรงนี้ทั้งหมดสี่รอบนะครับผมพอเสร็จปุ๊บรอบที่สี่เนี่ยเราจะเล่นถึงแค่ อ่าถึงแค่ แค่นี้นะครับ C B นะครับ แล้วก็จะเป็น power chord นะครับ power chord เราจับเป็นคู่ห้านะครับคู่ห้าก็คือ C เนี่ยจะจับที่สายห้าช่องสามแล้วก็สายสี่ช่องห้านะครับส่วน B จะจับที่สายห้าช่องสองสายสี่ช่องสี่นะครับตรง C เราดีดสามทีลงขึ้นลงตรง B เราดีดขึ้นทีหนึ่งนะครับ เราเล่นวนแบบนี้สามรอบครับแต่ว่ารอบที่สามเนี่ยตรง B เราจะปล่อยค้าง สองรอบแรกตรง B เราจะหยุด อ่านะครับสามรอบนะครับอ่ารอบที่สามก็ปล่อยค้างเลยนะครับโอเคอันนี้จะเป็น intro ทั้งหมดครับหรือว่าถ้าเราถนัด pick เราก็ใช้ pick ก็ได้นะ อ่าก็สามารถเล่นได้ทั้ง pick ทั้งนิ้วครับยังไงลองฝึกซ้อมดูครับช้าๆอีกรอบครับ อ่า intro เพลงลูกหินลองซ้อมดูครับสวัสดีครับ